MR. AsiaCare สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำขั้นตอนการตรวจเช็ค หรือดูสภาพของแบตเตอรี่นะครับก่อนการใช้งานและเดินทางไกลนะครับหนึ่งเลยนะครับ ให้สังเกตที่ขั้วแบตนะครับ ทั้งขั้วบวกและขั้วลบนะครับ ให้ดูว่าบริเวณรอบๆขั้วเนี่ยครับมีคราบสกปรกหรือว่ามีคราบขี้เกลือขึ้นไหมหากมีนะครับ แนะนำให้ทำความสะอาดหรือทำการตรวจเช็คนะครับ ว่าแบตลูกนี้ยังอยู่ในสภาพปกติในการใช้งานไหม แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับ อย่าลืมดูพวกสายไฟนะครับ พวกรอยต่อว่ามีรอยขาดหรือว่าเสื่อมสภาพตามการใช้งานไหม อย่าลืมนะครับ ก่อนการเดินทางและการใช้รถทุกครั้ง ให้ตรวจสอบแบตเตอรี่ และอุปกรณ์ต่างๆ ของตัวรถคุณ ให้พร้อมในการใช้งานทุกครั้ง เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยบนท้องถนนนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารสาระดีๆ ได้ที่เพจ AsiaCare Warranty จากทาง Facebook ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ